อะ มันต้องใช้ snipe one shot เห็นไหมเห็นไหม snipe one shot มันดี ไอ้เมื่อกี้แต่เมื่อกี้สับอุ้ยอุ้ยไอ้ดูผมสับติดสามรอบโคตรโหด สับติดสามรอบ โอ้อะไรเนี่ย ออกมา ออกมาดีออกมาดี เฮ้ยเมื่อกี้ทำได้ยังไง โอ้ผมไม่น่าแม่บอกแล้ว ถ้าผมไม่พูดอ่ะ ผมจะมีสติขึ้นเยอะเลย โดนโดนโดนแต่มันไม่ตายอะโดนแต่ไม่ตาย เอาเพื่อนยืนทำอะไรอะเพื่อนมันมีตัววิ่งเข้ามาแล้วน่ะ สวยเพื่อน โอ้ตายกันหมดเลย มาดิครับมาดิครับ โผล่มาอีกรอบนึงนะเดี๋ยวโดน หมอแต่ โผล่มาโผล่มา หัวแตกคือหัวแตก หัวแตก โอ้ยหัวแตกอีกแล้ว <laughs> นักล่าฆ่าหัวบอกเลย โอ้ยมายิงไม่โดนให้เมื่อกี้โอ้ เฮ้ยโอ้โหมันเดินมาเดียวเอามาดิ โอ้ยสไนไม้อีกแล้ว เออถือว่าดีนะแอบเป็นรถไฟงั้น โอ้เมื่อกี้มุมยิงผมไม่ดีอ่ะ โอ้ว้าวระเบิดโอ้โหระเบิดยัดอะไรกันนักหนาจะเอาระเบิดเหรอ โอ้โดน headshot ไปเลย โอ้โหมันเอาวิ่งเลยเราเลย มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับบอกแล้วผมเล่นสไนโหดจริงทุกคน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเห็นไหม สไนไม้เหรอน้องเอาตายไปแล้วสไนไม้ สไนไม้ forever เราอะ โอ้โหเอาอะคนนี้โหดมากเลยนะ ถึงเราจะแพ้ก็ไม่เป็นไรมาโชว์ step ไปเถอะนะ โชว์ step เฉย ไอ้นี่เล่นแต่มีดอ่ะเล่นแต่มีดเล่นแต่มีดอ่ะเราอ่ะฮะเล่นแต่มีดอ่ะ เล่นแต่มีดอ่ะโอ้โหโอ้ยมันอยู่ไหน โอ้โหเอาอ่ะเอาอ่ะมันโหดมีดมากเลย มันเล่นแต่มีดว่ะจังเกียนน่ะ ยังเกียนนะ เล่นมีดนี่ยังเกียนนะ <laughs> โอ้ไม่ ครับ เดี๋ยวนะ ย้ายละหัวหน้าห้อง มาอยู่ตรงนี้เลย ดูแต่ละคนโอ้นี่มี กินเหมือนผมด้วย เอาทำไม ย้ายได้ไหมเนี่ย เอ้ยมันไม่มีคนมาอยู่ตรงนี้เลยล่ะเออนั่นแหละ เริ่ม ทีมผมจะมีน้อย คนมีน้อยก็ดีนะทุกคนคือถ้าเราโดนลุมเยอะๆอย่างเงี้ยนะมันก็จะได้คิวน้อยแต่ถ้าเราคนน้อยแล้วไปฆ่าคนที่เยอะๆอย่างเงี้ยเออคุ้มนะ คนเยอะบางทีก็ไม่ดีเออมีแต่ไก่มาแจกเงี้ยเออ อุ้ยเชออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยแต่อุ้ยคุยซันในไม้เอาอะ <laughs> เฮ้ยดูดิมันเล่นเก่งนะ โอ้ผมเหมือนผมฝึกเล่นสไนไม้แรกๆเลยผมเล่นสไนไม้ไม่เก่งอะ ผมต้องใช้สไน one shot อะ ผมต้องใช้สไน one shot เห็นไหมเห็นไหมสไน one shot มันดี ไอ้เมื่อกี้แต่เมื่อกี้สับอุ้ยอุ้ยไอ้ดูผมสับติดสามรอบโคตรโหด สับติดสามรอบโดน เนี่ย เทพสไนครับผมเล่นเกมไหนผมก็เก่งสไน เลยแล้วมันอยู่ไหนนั่นเนี่ยเอ้าโอ้ผมมองไม่เห็นมันน่ะมันอยู่ตรงฐานมัน เพื่อนเอาอะไรเพื่อนนั่นแหละอย่างนั้นแหละเพื่อน อยากรู้จังไอ้พวก skin ซิเปโต้เนี่ยเอามาจากไหนอะ skin ของซิเปโต้เนี่ย มันเท่มากเลยนะ skin ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้อ้วนไอ้อ้วน ไอ้อ้วนไอ้อ้วน เวลาเล่น snipe นะห้ามอยู่นิ่งนะเพราะว่าเราจะโดนคนอื่นยิง นี่มันต้องฟัน ไอ้นี่ก็แล้วโอ้โหโคตรเกรียนเลยแล้วเดี๋ยวเอาไม่ยินมาฟันคนอื่น <laughs> โอ้โห MVP เอาว่ะเพื่อนสวยเพื่อน นั่นแหละเพื่อนเอาเข้าไปเพื่อนเอาให้ตายเลยเพื่อน อุ้ยกับตาย โอ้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  เยอะจัดเลย โอ้ผมจะกากก็กากนะจะเทพก็เทพ ผมต้องไม่พูดมากต้องเงียบไว้ต้องเงียบไว้ ผมสับเก่งไหมทุกคน ช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะผมสับเก่งหรือเปล่าสับสไนอ่ะ ผมสับสไนผมรู้สึกว่าตัวเองสับสไนเก่ง ลูกซองนี่สับไม่เป็นเลย เอาวะ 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 เออหัวแตก สนุกอะ หัว สองตัวรวดเลย โอ้โหดเกินโหดเกิน เออเลือดเต็มร้อยเลยทีเดียว เขาน่ามันน่าจะหมายหัวผมไว้เลยแหละ เฮ้ย โอ้โหเอาอะโอ้มันพีซิ่งชัดเลยนัดเดียวแตกสอง เอ้ยเอาไงครับไอคนเนี้ยเอาไงฮะเอาไงไอคนเนี้ยเอาไงฮะเอาไงคนเนี้ย โอ้โหจะฟันผมอย่างเดียวเลย โอ้แต่แหละตายไปดิ แหมก็จะฟันเราอย่างเดียวเลยเอ้ยใจเย็นนะพี่บ้าวใจเย็นพี่บ้าว <laughs> ทำอะไรของมัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ยิงพลาดทีเดียวนี่เราคือตายเลยนะเนี่ย ออกมาออกมาออกมาอีกรอบนึง โอ้โอ้โอ้หัวแตกเลย ไม่น่าเลย ฝีมือ snipe ผมนี่พอเป็น pro player ได้หรือเปล่าทุกคนผมอยากถามหน่อย มัน pro player ด้าน snipe ได้ไหมเป็นไง pro player โดนระเบิด M400 ยิงโคตรโหดอะครับ <laughs> เอาใหม่ทุกคนมา เอาว่ะเอาว่ะ เอาให้ผมยิงโดนด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้โหเยอะมากเลย สายเยอะมาก เอาว่ะเพื่อนเอาเลยเอาเลย เออสวยเพื่อนนั่นแหละ <laughs> โอ้โหเฮ้ยโอ้โหมันเอาสกอร์เปียนมายิง เฮ้ยเอาปืนพกรัวมาเล่นทำไมอ่ะเอ้ย หัวแตกอะไรล่ะ เล่นโปรเล่นเอ้ยไม่ใช่โปรพูดผิด เอาของโกงมาเล่นน่ะของเกียน มันช่วยตัวอะไรนะ ใช้ของเกียนจะเป็นที่หมายหัวทุกคนเชื่อผม โอ้โหเป็นไงล่ะแมสคิวเป็นไง แมสคิวเป็นหนึ่งสเต็ป ระเบิดใครอีกล่ะเนี่ย <laughs> โดนระเบิดตลอดเลยทุกคน มาเอาใหม่ ได้เล่นระเบิดเองนะ อุ้ยเฮ้ยอาจจะเฮ้ยเยอะ ว่ะเอาว่ะไอ้นี่เอาไง ระเบิดเต็ม ไม่ตัวอะไรอ่ะ โอ้ ไอ้ปืนกลนี่อยู่ได้ไม่นานหรอกจริงๆระเบิดอีกแล้วอะไรเนี่ย วัน โอ้โหวุ่นวายมากวุ่นวายมาก บอกเลยว่าวุ่นวายถึงที่ผมจะแพ้แต่แค่มาโชว์สเต็ปไม่ได้มาโชว์ ที่ผมมันไก่ทุกคนบอกเลยเนี่ยพี่แบกอยู่คนเดียวพี่กับใครไม่รู้แบกอยู่เนี่ย เนี่ยอีกละระเบิด เนี่ยเพื่อนก็ไปเดินโดนระเบิดมันโง่ๆโอ้เพื่อน โอ้แพ้แล้วแพ้แล้วเอาไงเพื่อนวัดนั่นแหละ <sighs> อีกสักตาป่ะ อีกสักตาป่ะ <laughs> เป็นไงก็คนโหดอะครับน้องๆพี่ใหม่นะ รู้มันดูแหลกๆไงไม่รู้เลยห้องเมื่อกี้ ที่ผมถ่ายไปเนี่ยอาจจะแบบว่ามีภาพไม่ชัดหน่อยนะเพราะว่ามันไม่ชัดแหละผมปรับให้มันไม่ชัด ปรับให้มันไม่ชัดเนี่ยผมปรับให้มันไม่ชัด มันไม่ชัดเพราะผมปรับให้มันไม่ชัดนะถ้าผมปรับมันชัดมันก็ชัดแหละ โอ้โอ้ยโอ้ปืนใหม่ อย่าเอาปืนใหม่มา ยั่วเราเด็กโอ้ปืนผมอยากได้มากเลยนะ มันเป็นปืนที่ดีมากนะทุกคน โอ้ยโป ไอโปร มัน ยังจะเกรียนอีก มันจะมาทางไหนผมว่ามันมาทางนู้น เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ เฮ้ยผมงงแล้วนะเว้ยมันอยู่ไหน เพื่อนเอาหน่อยดิไอ้คิมคิมอะ เนี่ยผมอะ โอ้โหไม่มันสับรัวเกินไปเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยสับเร็วไป เฮ้ยสับโคตรเร็วเลย เฮ้ยโป โอ้ย ไม่สู้หรอก <laughs> เจ้าเจ้าเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ยโอ้ยเฮ้ยโปเนี่ยเฮ้ยทำไมมันโหดเกินนะ นี่สไนใหม่โคตรดีเลยนะผมว่า ผมเห็นช่องอื่นเขารีวิวกันอยู่ผมไม่รีวิวหรอกผมไม่ใช่สายเติม อ้าวทำไมอยู่ดีอันดับตกเฉยเลย ไอตัวนั้นมันโอ้เพื่อนเรามันตบไก่อะทุกคนเห็นไหมไอตัวที่ไอไม้อะเออมันตบไก่ เนี่ยตบไอเสื้อเนี่ยเนี่ยเนี่ยตบไอนี่ดิ โอ้โอ้โอ้ โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด โอ้เยอะมากเลย โอ้โหเอามีดมาเหลาเลยโอ้โห เอาอ่ะ ชอบเหลาอ่ะเราอ่ะเราชอบเหลาเหรอ เอางงอ่ะดิ เอ้ยทุกคนอยู่มุมนี้มันยิงง่ายนะ ดูดิ ไม่ตรงนี้มันยิงง่าย โอ้ยเฮ้ยระเบิดเอ้ยนั่นแหละ ข้ามมาก็โดนยิง เอาไงครับจังหวะนี้สูสีมากครับ โอ้ยเอาอ่ะ เพื่อนออกไปเพื่อนก็หัวแตกเลยผมว่า เอาอ่ะเพื่อนเอาเพื่อนทิ้งปืนทำไม เอ้ยเอ้ยเอาอ่ะมันเอ้ยมันเหลี่ยมนี่หว่าเหลี่ยมซิกอะเราอะเหลี่ยมซิกอะ ยิงไม่โดนเอา อุ้ยเอาอ่ะ ไม่น่ายืนนิ่งเลยเรา ไม่อยากโดนสไนไม้ยิงอ่ะมาเราออกมาเร็วจะได้รีบยิงเฮ้ยเกือบโดนสไนไม้ยิงตายแล้วเนี่ย โอ้ยเนาะโคตรเยอะเลยนะทางซ้าย เงียบดีกว่า เราต้องใช้สมาธิทุกคนเราต้องใช้สมาธิ ลืม เราลืมกดนี่ไปได้ไงเนี่ย โอ้โหเพื่อนโปนหรือเปล่า เอ้าเอ้ยมันมาจากทางไหนเนี่ย โคตรเยอะเลย เหลี่ยมเยอะพวกเนี้ย เหลี่ยมต้องสู้กับเหลี่ยม โอ้อะไรเยอะแยะเลยโอ้โห เฮ้ยเพียนได้อีกแล้ว แพนด้ายังอยู่โอ้โหแพนด้าไปแล้วเอ้ยแพนด้ายังอยู่ เอาไงดีครับจังหวะนี้แพนด้ายังอยู่ เอาไงครับไอแพนด้าไอแพนด้าเอาไง โอ้โหดูไประเบิดยัดขนาดนั้นไม่ตายก็แปลกแล้วมั้ง โอ้โหไอเด็กละไอเรนเดีย อุ้ยเยอะมากเยอะมาก เอ้ยเอาจริงดินายจะอยู่ตรงนั้นกันหมดเลยเหรอ เป็นไปไม่ได้นะ โอ้โหดเกินนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรยื่นออกมา อาจจะเฮ้ย โอ้ย เฮ้ย มันโหดมากเลยนะเว้ยตอนเนี้ย ดูไหมยิงสับยิงสับเลยอะโคตรเอาอะ เฮ้ย มันฆ่า11ตัวอร่อยไหม เนี่ยมันมีคนที่เก่งกว่าผมเยอะนะนี่ผมเพิ่งฝึกเล่นสไนเองนะผมเก่งขนาดนี้แล้ว นะเขาน่าจะเล่นมานานแล้ว อะไร เมื่อกี้ ไม่ทันยิงเลยผมสับไปละ <laughs> โอ้ก็ว่ายิงไม่ออก เอาจัดไป เพื่อน100ก่อนชนะเพื่อนใคร100ก่อนชนะเอาอะ ไม่โดนแต่มันไม่ตายโอ้เป็นไปได้ไง ใส่พระองค์ไหนได้เพื่อนโอ้โหเพื่อนกระเด็นเลยเพื่อน มาจุ๊บมาจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยใครมาเมื่อกี้ตกใจหมด ไม่มีใครสังเกตผมเลยเหรอ เอ้ยโคตรดีเลย มันจะดักตรงนี้แหละ ไม่มาก็ไม่เป็นไร มายิงไอ้ตัวนี้ละกัน ไม่มาก็ขอไอ้ตัวนี้ละกันนะ มาดิเพื่อนมาดิเพื่อน <laughs> เราเก่งนะเราโอ้โห เอาวะ นี่ไงไอ้ตัวนี้ไงที่มันเนี่ยไอ้ไม้ สับ มาโคสับเร็วมากผมว่ามาโคนะ โอเคนะก็ใครชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.